หนิง ตกใจ เคยมีภาพร่วมเฟรมรูปคู่สาวข้างกายจินมาแล้ว ยังคงมีประเด็นให้พูดถึงกันอย่างดุเดือดสำหรับกรณีหนิง ปณิตา ที่ได้ออกมาเปิดใจเตรียมเรื่องการหย่า จิน จรินทสามี แต่ยังรอสามีกลับมาเคลียร์เรื่องข้อตกลงในการรับผิดชอบดูแลลูกสาว ขณะที่เรื่องราวของสาวที่ถูกชี้เป้าเป็นมือที่3หนิง และจิน ก่อนหน้านี้มีภาพร่วมเฟรมกับเป๊ก สัญชัย และธัญญา ธัญญาเรศ นั้น ล่าสุด ข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้ให้ข้อมูลเชิงลึกจากแหล่งข่าวว่า สาวคนดังกล่าวเคยทำงานที่คลินิกความงามของเป๊ก และธัญญา แต่โดนไล่ออกไปแล้วตอนนี้ไปเป็นเซลล์ขายรถที่พีคกว่าคือไม่ได้ถ่ายรูปคู่แค่พี่เป๊กกับพี่ธัญญา แต่แม่หนิงก็เคยมีภาพร่วมเฟรมรูปคู่มาแล้วถ้าแม่หนิงยังตกใจฉันไปถ่ายรูปคู่ผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่จำไม่ได้เลยพอเห็นภาพนี้งงมากอาจจะเป็นภาพสมัยก่อนอาจจะมาขอถ่ายรูปกับดาราแม่เลยไม่ได้จำว่าเป็นใครแต่ตอนนี้แม่น่าจะจำได้ขึ้นใจ